เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับสำหรับคนที่รักสุนัขทุกคนแล้วคงทราบดีว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงสี่ขาชนิดนี้ทั้งซื่อสัตย์และเป็นเพื่อนที่ดีของเราเสมอมาทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของหลายๆคนอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับสุนัขของตนไม่เว้นแม้แต่ยามที่สุนัขสิ้นลมหายใจและนี่คือที่มาของธุรกิจฌาปนกิจศพสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรของผู้แทนธุรกิจที่รักสุนัขรายนี้ครับ
แนวความคิดในการทำธุรกิจตัวนี้ก็คือเริ่มจากความต้องการของตัวเองก่อนค่ะ ถัดมาก็คือมองหาว่ามีอะไรที่คนอื่นยังไม่ได้ทำแล้วก็ศึกษาคนอื่นด้วยว่าคนรักสัตว์ต้องการอะไรเลยเกิดธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
คุณพลอยทรายเล่าให้ฟังว่าด้วยความเป็นคนรักสุนัขบวกกับได้รับความรู้จากคุณพ่อที่ทำธุรกิจเตาเผาและคุณแม่ที่ทำวิจัยการจัดพิธีศพของแต่ละศาสนาและช่วงที่ตนเองเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้เลือกทำโปรเจกต์ออกแบบฌาปนสถานแบบไร้มลพิษทำให้หลังจากเรียนจบคิดเปิดธุรกิจฌาปนกิจสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรเพื่อตอบสนองผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงทั้งหลายครับ คุณพลอยทรายครับธุรกิจฌาปนกิจศพสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรเนี่ยให้บริการอะไรบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่โทรให้คำปรึกษานะคะ บริการรถรับส่งสัตว์เลี้ยง ถ้าเกิดว่าเจ้าของยังไม่พร้อมเผาเนี่ยพลอยก็จะมีบริการตู้แช่ แช่ศพน้องไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมาพร้อมๆทำพิธีกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่สามารถมาร่วมพิธีได้เนี่ยพลอยก็จะมีกล้องวงจรปิดให้ดูผ่านออนไลน์ได้
แล้วการบริการของเรามีข้อจำกัดหรือข้อห้ามอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็เป็นประเภทสัตว์ผิดกฎหมาย แล้วก็พวกอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็จะเป็นพวกปลาพลอยอาจจะต้องขอทิ้งไว้สักวันหนึ่งสองวันให้น้องแห้งก่อนเพราะว่าปลาเนี่ยจะมีพวกน้ำเยอะเผายากแล้วก็เปลืองเชื้อเพลิง
ด้วยจุดเด่นของบริการที่อำนวยความสะดวกให้ผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงในทุกด้านแบบนี้แถมยังเป็นธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยการจำหน่ายโลงศพที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติและเตาเผาที่ผลิตขึ้นอย่างไร้มลพิษไร้กลิ่นไร้ควันซึ่งได้รับการรับรองจากกรมควบคุมมลพิษจึงได้รับความสนใจจากคนรักสัตว์เลี้ยงเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำบริการดีๆ ธุรกิจดีๆ ให้กับคนที่รักสัตว์ค่ะ
สร้างสรรค์บริการดีๆสนองความต้องการของลูกค้าอย่างครบวงจรธุรกิจของคุณก็สามารถครองใจผู้บริโภคได้ครับพื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอเราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด